มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยนายพินัย ศรีพนาสณฑ์ ผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ มอบหมายให้นายรัชพร ประสงค์ทรัพย์ หัวหน้าแผนกสังคมสงเคราะห์ นำทีมลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย ร่วมกับมูลนิธิสมาคมจีนต่างๆ ณ บริเวณถนนปากแพรก ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมอบเงินช่วยเหลือคนละ สามพัน บาท พร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นทั้งรายครอบครัวและรายบุคคล รวมผู้ประสบภัยจำนวน สิบห้า ครอบครัว สามสิบเจ็ด คน รวมงบประมาณเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท โดยมีนางเบญจวรรณ เปรมประยูร นายกเทศมนตรี เมืองกาญจนบุรี ผู้แทนจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และมูลนิธิพิทักษ์การร่วมในพิธี และภายในชุมชนตลาดสีดินแดง เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร โดยมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยคนละ สามพัน บาท พร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นทั้งรายครอบครัวและรายบุคคล ในการนี้มูลนิธิพุทธสมาคมปทุมรังสี มอบข้าวสารให้ผู้ประสบภัยเพิ่มเติมอีกคนละ สิบ กิโลกรัม รวมผู้ประสบภัยจำนวน สามสิบสาม ครอบครัว รวม หนึ่งร้อยแปด คน โดยมีพร้อมทั้งรวมงบประมาณเป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสนสองร้อย บาทถ้วน โดยมีนายนิวัฒน์ ดวงจิโน ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตดินแดงร่วมในพิธี รวมงบประมาณการช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยทั้งสองแห่งเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าแสนสี่หมื่นสองร้อย บาทถ้วน ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง